ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วในช่วงของคลิปเสียงนะคะ วันนี้แอดได้นำประโยคนะคะ ประโยคคำถามคำตอบที่แอดนะคะอัพลงเพจนะคะ มาทำเป็นคลิปเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เป็นประโยคใกล้ตัวนะคะ เรามาดูกันว่ามีประโยคอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ประโยคแรกเลย 요즘건강이어때요สุขภาพช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ 요즘건강이어때요สุขภาพช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าสุขภาพไม่ดีนะคะ เราก็ตอบประโยคนี้ได้เลย 건강이나빠요สุขภาพไม่ดี 건강이나빠요สุขภาพไม่ดี หรือนะคะ술을많이마셔서건강이나빠졌어요เพราะว่าดื่มเหล้าเยอะสุขภาพก็เลยไม่ดี술을많이마셔서건강이나빠졌어요เพราะว่าดื่มเหล้าเยอะสุขภาพก็เลยไม่ดีนะคะ หรือถ้าสุขภาพเราดียังแข็งแรงดีแล้วก็건강이좋아요สุขภาพดี 건강이좋아요สุขภาพดีนะคะมาดูอีกคำถามหนึ่งนะคะ이번달에많이바빠요เดือนนี้ยุ่งมากไหมคะ 이번달에많이바빠요เดือนนี้ยุ่งมากไหมคะ ถ้ายุ่งมากนะคะเราก็บอกว่า너무바빠요ยุ่งมาก 너무바빠요ยุ่งมากนะคะ หรือถ้ายุ่งนิดหน่อย 조금바빠요ยุ่งนิดหน่อย 조금바빠요ยุ่งนิดหน่อย มาดูอีกคำถามหนึ่งนะคะ 주말에보통뭐해요 주말에보통뭐해요ปกติวันหยุดสุดสัปดาห์ทำอะไรคะนะคะ 주말에보통뭐해요ปกติวันหยุดสุดสัปดาห์ทำอะไรคะ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนนะคะ พักผ่อนอยู่ที่บ้านเราก็ใช้ประโยคนี้ได้เลย 집에서쉬어요 집에서쉬어요พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ 집에서쉬어요พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ จบลงแล้วสำหรับคลิปเสียงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงแอดก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ